อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลยูโรปาลีก เลสเตอร์ปะทะสลาเวียปราก ณ สนาม King Power Stadium เวลา สามนาฬิกา เลสเตอร์ต่อ หนึ่งลบห้า เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์นั้น ทีมยังขาดไปหลายคนทั้ง เดนิส บราด เวสลีย์ โฟฟาน่า เวส มอร์แกน เจมส์ จัสติน อาโยเซ่ เปเรส เคลิซี่ อิเฮียนาโช ทีมก็ต้องปรับด้วยส่วนหนึ่ง แต่ที่จะลงอย่างเป็นแคสเปอร์ ชไมเคิลเฝ้าเสา รวมไปถึงตัวรุกอย่างฮาเวบาน และดาวยิงตัวหลักเจมี่วาร์ดี้ ส่วนทีมเยือนเกมนี้ขาดไปเพียงสองรายแค่นั้น ปีเตอร์เชฟวิกและดาวิดฮาวโฮกาที่บาดเจ็บไป แต่ที่จะเล่นนอกจากนั้นยังเป็นชุดหลัก กองหลังองเดรคูเดล่ายืนเซนเตอร์คู่กับดาวิดซิมาที่ดูเหนียวแน่นและแนวรุกมีนิโคลายสแตนคู ทำเกมเป็นเพลย์เมคเกอร์ร่วมกับแยนคูสตาหัวหอกตัวหลัก กับคู่นี้บอลยูโรปาลีกโอกาสยังเปิดกว้าง เพราะเลกแรกเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ นัดนี้จะกลับมาเล่นในบ้านของเลสเตอร์บ้าง ผลงานจิ้งจอกสยาม ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม นัด ถือว่าโอเคไม่เบา ในลีกก็ยังมาดีด้วย เป็นรองแค่สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เท่านั้น ส่วนสลาเวียปาร์คจากลีกเช็กโอกาสก็ยังมีกับเกมนัดนี้ ต้องรัดกุม ผลงาน สิบสอง เกมหลังสุดไม่แพ้ใครไม่ธรรมดาเหมือนกัน ราคาบอลออกมาหนึ่งลูกยังถือว่าแพงอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นวัดใจรองดูหน่อยกับทีมเยือน ดูแล้วหากเข้าฟอร์มน่าจะมีเกมยาวกับนัดนี้ ผลที่คาดเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เจมส์ แมดดิสันแบบฉบับของมืออาชีพ เจมส์ แมดดิสันคือหัวใจแดนกลางของเลสเตอร์ซิตี้ หากนับเฉพาะศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เขามีส่วนร่วมกับประตูของเลสเตอร์มากถึง สิบสาม ประตู แบ่งเป็นยิงประตู แปด และแอสซิสต์อีก ห้า แต่กระนั้น ความฝันของมิดฟิลด์ที่ถือกำเนิดที่เมืองโคเวนทรีก็ไม่ได้สำเร็จเพียงชั่วข้ามคืน แมดดิสันถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักบนเส้นทางลูกหนัง ที่ไม่ได้มอบความสมหวังให้เสมอไป เขาฝ่าฟันมากับลีกระดับล่าง ทั้งกับโคเวนทรีซิตี้ในศึกลีกวัน และนอริชซิตี้ในเวทีเดอะแชมเปี้ยนชิพ รวมไปถึงการยืมตัวไปอยู่กับอเบอร์ดีนในลีกสกอตแลนด์ ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีเรียนรู้จากทุกสโมสรที่ไปเล่นและทุกสถานที่ที่ไป ผ่านบทเรียนที่ทำให้เขาเติบใหญ่ด้วยความเป็นมืออาชีพ เขาตระหนักดีว่าการที่จะก้าวมาประสบความสำเร็จ เขาต้องพยายามมากกว่าใคร โดยเฉพาะการดูแลร่างกายและการฝึกซ้อม สมัยที่แมดดิสันเป็นนักเตะของนอริชซิตี้ระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด ภาพที่คนเห็นกันจนชินตาก็คือ เขามักจะเดินออกจากสนามซ้อม พร้อมกับถือกล่องบรรจุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย อาทิเช่น ปลาแซลมอนย่าง ข้าวสวย ไก่อบ เขามอบความสำคัญในเรื่องของการกินเป็นอย่างมาก ความพิถีพิถันเหล่านั้นนำไปสู่การทำงานอย่างใกล้ชิดร่วมกับเชฟประจำสโมสร แมดดิสันคอยขอคำแนะนำจากเชฟว่าเขาควรกินอะไร เพื่อเป็นการรักษาระดับความฟิตและสภาพร่างกายในระดับสูงที่สุด เพื่อต่อสู้กับฤดูกาลที่ยาวนาน เขาลงมือปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการอย่างเคร่งครัด สจวตเวบเบอร์ ผอ.การกีฬาของนอริชซิตี้ ย้อนความทรงจำถึงกองกลางเชิงสูงรายนี้ว่า เชฟประจำทีมเคยเดินทางไปร่วมทำอาหารที่บ้านของแมดดิสัน เขาเป็นนักเตะที่คอยใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อย ส่งผลให้เขามีความสดในการแข่งขัน มันเป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อของเขาด้วย เพราะเขาต้องใช้ร่างกายทำการเตะลูกบอลนับครั้งไม่ถ้วน ช่วงเวลาที่เล่นให้กับนอริช เขาเคยมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ หลังกลับมาจากการเข้าแคมป์กับทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี อย่างไรก็ตาม เขาพลาดการฝึกซ้อมแค่ สอง วัน แทนที่จะเป็น สอง สัปดาห์ตามการประเมิน นั่นเพราะเขาทำทุกอย่างในการดูแลร่างกายเป็นอย่างดี เวบเบอร์ยังเปิดเผยถึงเรื่องราวนอกสนามที่หลายคนอาจไม่เคยทราบมาก่อนว่า แม้แมดดิสันจะมีภาพลักษณ์ภายนอกเป็นแบดบอย แต่สิ่งที่คนใกล้ชิดยืนยันได้ก็คือ เขามีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ในตัวเอง ทั้งทรงผม รอยสัก และการสวมรองเท้าสตั๊ดสีฉูดฉาด ผู้คนอาจมองว่าแมดดิสันเป็นพวกขี้เกียจ หรือคิดว่าตัวเองโด่งดัง แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาคือชายธรรมดาคนหนึ่ง ที่จอดรถที่สนามซ้อม เก้าโมง พร้อมกับลงไปจับมือกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ทักทายพนักงานที่เป็นสุภาพสตรี เขายังชอบเดินไปที่โรงอาหารและแตะมือกับทุกคนด้วย เขามักจะออกจากสนามซ้อมเป็นคนสุดท้ายเสมอ ฟรีคิกทุกลูกที่เขายิงได้ไม่เคยสร้างความประหลาดใจให้กับผมเลย เพราะคุณเฝ้ามองเขาสามวันต่อสัปดาห์ ในการซ้อมยิง เสียบมุมบนของตะข่ายเป็นจำนวนกว่า ยี่สิบ ลูก จากระยะและมุมที่แตกต่างกันออกไป อย่าว่าแต่พรีเมียร์ลีก ผมมองว่าเขาสามารถเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างสบาย เพราะเขามีความพิเศษ รวมถึงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการก้าวไปสู่จุดสูงสุด เวบเบอร์กล่าวทิ้งท้าย และนี่คือการอุทิศตนเพื่อฟุตบอลของแมดดิสันที่เป็นเครื่องยืนยันว่าทุกคนสามารถมีอาชีพได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่จะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นก็คือการใส่คำว่ามืออาชีพลงไปด้วย ยูโรสปอร์ตรายงานว่าเจสซี่ลินการ์ดกองกลางชาวอังกฤษที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงกับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด กำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของเลสเตอร์ซิตี้ ลินการ์ดกำลังฟอร์มร้อนแรงสุดๆยิงไปแล้วสามประตูจากสี่นัดในพรีเมียร์ลีกหลังถูกเวสต์แฮมยูไนเต็ดยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ล่าสุดรายงานระบุว่าเลสเตอร์กำลังจับตาฟอร์มของนักเตะรายนี้อย่างใกล้ชิดและกำลังพิจารณาที่จะคว้าตัวไปร่วมทีมในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ หากยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับขุนค้อนอย่างต่อเนื่อง สำหรับเลสเตอร์ซิตี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกในช่วงหลัง โดยก่อนหน้านี้พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ลุ้นธนวัฒน์ฟัดจูดเบลเปิดศึกสายเลือดไทยบนแผ่นดินผู้ดี การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสองระหว่างสองทีมดังอย่างเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ที่จะพบกับเชลซี ยู ยี่สิบสาม ในวันที่สองมีนาคมณสนามซ้อมแห่งใหม่ซีเกรฟของเลสเตอร์ซิตี้ นัดนี้นอกจากจะเป็นการเจอกันของสองทีมใหญ่แห่งลีกฟุตบอลอังกฤษในยุคปัจจุบันแล้วอย่างน่าลุ้นได้ว่าผู้เล่นที่มีสายเลือดไทยอย่างจูดซุนซับเบล กองหน้าวัยสิบเจ็ดปีลูกครึ่งไทยอังกฤษของเชลซีที่ว่ากันว่าจะเป็นนิวแฮร์รี่เคนพบกับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัยยี่สิบเอ็ดปีของเลสเตอร์ซิตี้ ทั้งคู่ต่างมีผลงานจนได้รับการจับตามองจากบรรดาเหล่ากูรูแห่งยุคโดยจูดซุนซับเบลนั้นสร้างผลงานที่โดดเด่นกับเชลซีชุด ยู สิบแปด ลงสนามสิบนัดซัดไปสิบเอ็ดประตู จนถูกดันขึ้นสู่เชลซีชุด ยู ยี่สิบสาม ทั้งที่เพิ่งมีอายุเพียงแค่สิบเจ็ดปี ซึ่งหัวหอกที่ติดทีมชาติอังกฤษระดับเยาวชนไปแล้วลงเล่นในพรีเมียร์ลีกสองไปห้านัดยิงไปหนึ่งประตู และยังได้รับโอกาสจากแฟรงค์ลัมพาร์ดอดีตกุนซือใหญ่เชลซีให้ขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่มาแล้ว ทางด้านธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเคยสร้างชื่อกับสโมสรนองซี่สองในลีกเยาวชนของฝรั่งเศสจนมีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสระดับเยาวชนไล่มาตั้งแต่ชุด ยู สิบหก และ ยู สิบเจ็ด ก่อนได้รับโอกาสจากเลสเตอร์ซิตี้คว้าตัวมาร่วมทีมและก็ได้รับโอกาสลงสนามกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม ส่วนผลงานของธนวัฒน์กับเลสเตอร์ซิตี้ชุด ยู ยี่สิบสาม เขาลงเล่นไปสองรายการประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีกสองลงสนามเก้านัดซัดไปสองประตู ส่วน อี เอฟ แอล Trophy ลงสนามสี่นัดซัดไปสองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์รวมแล้วลงสนามสิบสามนัดซัดสี่ประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์ ซึ่งผลงานดังกล่าวเข้าตาเบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ จนเขาถูกดันขึ้นไปฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ที่มีดาวดังอย่างเจมี่วาร์ดี้และแคชเปอร์ชไมเคิลนำทัพ อย่างไรก็ตามในสามนัดล่าสุดของเลสเตอร์ชุด ยู ยี่สิบสาม ธนวัฒน์ไม่มีรายชื่อร่วมทัพเนื่องจากยังคงฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ ต้องรอรุ้นว่าสุดท้ายแล้วทั้งคู่จะได้เจอกันในสนามวันที่สองมีนาคมนี้หรือไม่ พรีเมียร์ลีกยังไม่ตัดสินใจว่าจะอนุญาตให้แฟนบอลกลับมาชมเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลหรือไม่ หลังจากรัฐบาลระบุแผนคลายล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า เหล่ากองเชียร์จะกลับมาชมเกมในสนามแบบจำกัดจำนวนครั้งได้ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ซึ่งทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตรวจสอบเพิ่มเติม การตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายของรัฐบาลนั้นสามารถทำได้อย่างช้าในวันที่ สิบ พฤษภาคม โดยพวกเขาจะแจ้งให้ทราบถึงขั้นตอนต่อไปของแผนงานดังกล่าว เกมนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม และ Sky Sports ได้รับแจ้งว่าพรีเมียร์ลีกจะปรึกษากับสโมสรเพิ่มเติมว่าแฟนๆ ควรจะกลับมาเข้าชมในฤดูกาลนี้เลยและหรือไม่